คือพี่ซื้อไปตั้งแต่เดือน2นะคะปี65ปีนี้ แม่พี่แรกๆเนี่ยเขาเป็นรอยเป็นแดงเป็นถลอก แบบเริ่มถลอกแล้วเริ่มแสบแล้วคือเขานั่งตรงไหนเขาก็จะบ่นว่าเจ็บก็นั่งไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่พี่อยู่ศูนย์นะคะคนที่ศูนย์เขาก็รักษาไปตามที่ศูนย์ดูแลนะคะพี่ก็เปลี่ยนที่นอนบอกว่าที่นอนนี้จะช่วยในเรื่องที่แบบเหมือนกับ แผลกดทับป้องกันไม่ให้มันอาจจะไม่ลุกลามไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอไปใช้จริงน้องที่ศูนย์เขาก็บอกว่าพี่แผลคุณแม่น่ะดีขึ้น แล้วแม่ก็ไม่บ่น เลยว่าเอ้ยเจ็บคือการพลิกตัวธรรมดาต้องพลิกตัว2 ชั่วโมงใช่ไหมคะ ที่ศูนย์เขาพลิกตัวเนี่ยห่างขึ้นนะไม่ใช่ว่าไม่พลิกเลยนะคะคือแบบว่าใช้ที่นอนแล้วก็ยังต้องพลิกอยู่แต่อาจจะห่างขึ้นแผลนี่แบบหายบอกคุณยายไม่เจ็บแผลแล้วค่ะพี่อะไรอย่างเงี้ยพี่เลยแบบเอ้ยน้าเริ่มเป็นแล้วไม่ได้ละเรายอมซื้อเลยดีกว่าทีเนี้ยใช้ไปลองหารเป็นรายวันดูอ่ะพี่ว่าคุ้ม คุ้มคุ้มมากๆใช้ที่นอนลมต้องเสียค่าไฟสมมติว่าให้ศูนย์500 บาท แต่มาเทียบกับซื้อที่นอนเนี้ยเราจ่ายก้อนเดียว แต่เราไม่ต้องเสียค่าไฟนะคะแต่เมื่อเทียบแล้วเนี่ยถูกกว่าเยอะเราได้ผลจริงกับได้รับการบริการที่โอเคอะเนาะน้องก็แบบว่าดูแบบใส่ใจแล้วก็ตอบพี่ทันทีหาข้อมูลมาให้พี่ทันทีแล้วเวลาพี่มาปุ๊บเนี่ยก็จะมีการต้อนรับอย่างดีเพราะว่าพี่ซื้อสินค้าที่เนี่ยไปเป็นที่นอนนี่อีกก็เป็น3ชิ้นละที่พี่ซื้อมีครบอะนะสินค้าที่แบบว่าเราต้องการแล้วให้เราดูเราเทสอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แนะนำมันนะคะถ้าแบบว่า พี่ดูแล้วอาจใช้แล้วมันโอเคใช่ป่ะเราก็แนะนำเขาได้เพราะว่าเงินที่เขาจ่ายอ่ะใช่ป่ะมันก็ต้องคุ้มค่า กับสิ่งที่เขาได้รับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ